บริเวณจุดเกิดเหตุชิ้นส่วนเครนหรือว่าเครน launcher เนี่ยครับที่หล่นทับใส่ขบวนรถไฟด้านล่างเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่
ค่ะ
สิบสี่ มกราคม
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยครับทางบริษัทผู้รับเหมานะก็เข้าดำเนินการเร่งขนย้ายซากนะทั้งซากเครนซากรถต่างๆออกมาเพื่อให้การรถไฟเนี่ยสามารถเข้าซ่อมแซมรางรถไฟที่เสียหายแล้วก็จะได้เปิดเส้นทางการเดินรถกันต่อไปนะครับนะ ทางวิศวกรของบริษัทอิตาเลียนไทยครับกำลังเร่งขนย้ายซากชิ้นส่วนของเครนนะที่พังถล่มลงมาอันนี้เป็นฐานรองรับเครนนะครับชิ้นส่วนสีน้ำเงินนะครับนะแล้วก็ยังคงมีบางส่วนเนี่ยติดค้างอยู่ด้านบน คือพอพอยังไม่ได้ย้ายอะไรที่มันที่มันเสียหายที่มันถล่มลงมาออกเนี่ยทางการรถไฟก็เลยยังไม่สามารถจะเข้าซ่อมรางรถไฟได้เลยครับเพราะว่าเกรงว่าจะเกิดถล่มซ้ำหรือว่าอะไรตกลงมาอีกนะครับอันนี้เขาก็ต้องเคลียร์ของเขาก่อนเพื่อความปลอดภัยแยกกันระหว่างข้างล่างกับข้างบนคือในเมื่อข้างบนยังเคลียร์ไม่เสร็จเนี่ย
อืม ใช่ ค่ะ อืม ข้างล่างก็พักก่อน
ยังทำอะไรไม่ได้
เออ
ค่ะ
นะแล้วก็ยังคงเปิดการเดินรถในเส้นทางนี้ยังไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งการรื้อถอนเนี่ยเขาใช้เครนขนาดใหญ่ถึงแปดตัวมาอุ้มเครนสีส้มเอาไว้เพื่อความปลอดภัยนะในระหว่างการรื้อถอนแล้วก็ส่งคนงานขึ้นไปด้านบนเพื่อขันน็อตนะแยกโครงเหล็กออกทีละชิ้นแทนการใช้ไฟตัดเหล็กเพื่อป้องกันการเกิดประกายไฟที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาได้ ขั้นตอนต่อไปครับหลังจากนำตัวฐานรองเครนลงมาได้แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่จะนำตัวเครนซึ่งสีส้มๆเนี่ยนะครับน้ำหนักถึงสี่ร้อยตันนะคุณผู้ชม
โอ้
เอาลงมา
อืม
เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยที่จะต้องเข้าไปด้านล่างเพื่อจะเคลื่อนย้ายซากรถไฟ ที่ขบวนเกิดเหตุนะครับออกมาและถ้าสมมติว่าเอาซากรถไฟออกมาเคลียร์หมดแล้วก็จะได้ซ่อมรางรถไฟตะกี้เราจะเห็นว่ารางเนี่ยมันแบบบิดเบี้ยวไปหมดนะมันแทบจะไม่
เนาะ
ไม่ไม่สามารถใช้งานได้แล้วเลย
ค่ะ
ใช่
นะเดี๋ยวจะต้องซ่อมรางให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งซึ่งทางผู้แทนของรฟท.เผยถึงการซ่อมรางนะว่าในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยตอนนี้ได้ประสานกับทางผู้รับเหมา คือให้เขารื้อเครนก่อนนะครับนะเพื่อความปลอดภัยเมื่อพื้นที่มีความปลอดภัยดีแล้วทางรฟท.ก็จะเข้าซ่อมแซมรางรถไฟที่เสียหายให้เสร็จใช้เวลาประมาณหกชั่วโมง
อืม
จากนั้นก็จะเปิดการเดินรถได้ตามปกติส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยประเมินไว้กว่าหนึ่งร้อยห้าล้านบาทซึ่งเดี๋ยวจะมีการเรียกนะเรื่องของการฟ้องค่าเสียหายจากทางบริษัทผู้รับเหมาต่อไปนะถ้าเขาถ้าเขาไม่ให้ถ้าเขาไม่ชดเชยนะเขาจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันต่อไปครับนอกจากนี้ตามที่การรถไฟได้มีการปรับเปลี่ยนเส้นทางการเดินรถสายอุบลราชธานีไปใช้เส้นทางชุมทางแก่งคอยชุมทางบัวใหญ่นครราชสีมาเป็นการชั่วคราว
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของผู้โดยสารที่ถือตั๋วโดยสารมีกำหนดเดินทางช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า มกราคมก็สุดท้ายวันนี้เนาะถ้าไม่ประสงค์จะเดินทางสามารถแจ้งความประสงค์ขอคืนเงินได้ที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศนะครับสอบถามเพิ่มเติมที่ call center ของเขานะ หนึ่ หนึ่งหกเก้าศูนย์ หนึ่งหกเก้าศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนความคืบหน้าทางคดีครับท่านผู้กำกับสภ.สีคิ้วบอกว่าตำรวจสอบสวนวิศวกรของอิตาเลียนไทยไปนะแล้วก็รวมไปถึงพยานบุคคลไปแล้วกว่า แปดสิบ ปากแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปนะครับ
ค่ะคือจริงๆแล้วถ้าดูตามกำหนดเนี่ยจะแล้วเสร็จก็คือคืนวันที่
ค่ะ
สิบแปด มกราคมหลังจากที่พอมีการรื้อกู้ซากอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีการซ่อมรางรถไฟต่อนะคะเพื่อที่จะเปิดใช้ได้เร็วที่สุดทีนี้เมื่อวานเนี่ยทางด้านของการรถไฟก็ยังออกมาเน้นย้ำอยู่นะว่าการเดินทางด้วยรถไฟยังคงปลอดภัยที่สุดอยู่
อืม ครับ
ค่ะ
เออเพื่อให้พี่น้องประชาชนเกิดความมั่นใจอย่างเงี้ย
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ